สวัสดีค่ะ พบกับปุ๋ยนะคะ ที่ปรึกษาการขายโตโยต้า Nakornthon สาขาเทพารักษ์นะคะ คลิปนี้นะคะ ปุ๋ยก็จะมาประชาสัมพันธ์โปรโมชั่นแคมเปญนะคะ ที่คุณลูกค้าเรียกร้องกันเข้ามามาก ๆ เลยนั่นก็คือโปรดอกเบี้ย 0%ผ่อนนานสุด 84 งวดเลยค่ะ ค่ะสำหรับโปรดอกเบี้ย 0%ผ่อนนาน 84 งวดนะคะ สามารถใช้กับรถกระบะ 4 ประตู Prerunner ทุกรุ่นได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ 4 ประตู Prerunner รุ่น NT รุ่น Mid และรุ่น High นะคะ ส่วนในรุ่นของกระบะ 4 ประตูนะคะ รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ จะไม่ได้เข้าร่วมแคมเปญนะคะ คุณลูกค้า คุณสมบัติและเงื่อนไขเพิ่มเติมนะคะ เพียงคุณลูกค้าอายุงาน 1 ปีขึ้นไป หรือมีประวัติการครอบครองรถยนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดยี่ห้อใดก็ได้นะคะ ก็สามารถใช้แคมเปญนี้ได้เลยค่ะ
คันนี้นะคะก็จะเป็นรถที่ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเรียบร้อยรอเจ้าของรถมารับนะคะ จะเป็นรุ่น Revo 2.4 Mid Prerunner สีขาวราคาจะอยู่ที่ 899,000 บาทค่ะ โดยคันนี้นะคะได้มีการติดตั้งตกแต่งโลโก้ GR ด้านหน้าเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ติดฟิล์มกรองแสง 60 รอบคันค่ะ เป็นแบบเซรามิกนะคะ พร้อมกับติดกันสาดเบ้ากันรอยแบบ Kevlar ฝาถังน้ำมัน Kevlar นะคะ รวมทั้ง liner ด้านหลังนะคะ ทุกชิ้นนะคะ เป็นของแท้ของ Toyota หมดเลยค่ะ หรือคุณลูกค้านะคะอยาก request ติดตั้งอย่างอื่นเพิ่มเติม ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะสำหรับแคมเปญดอกเบี้ย 0%ผ่อนนาน 84 งวดในรถรุ่นกระบะ 4 ประตู Prerunner ทุกรุ่นนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าสนใจใช้โปรดอกเบี้ย 0%ก็สามารถติดต่อเบอร์โทรตามที่ขึ้นให้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆ ที่ปุ๋ยจะนำมาอัปเดตให้กับคุณลูกค้ากันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ